อันนี้ก็ไก่ ที่เราล้างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะเอาไปคั่ว แต่ยังไม่หมักจะคั่วแบบนี้เลย ยังไม่หมักไม่ได้ปรุงอะไร เอาออกมาจากช่องฟิตไว้2 วันแล้ว กลัวมันเสียต้องเอามาทำ เราจะไม่ใส่น้ำมัน เพราะไก่มันมีมันเยอะ จะรวนทิ้งเอาไว้ ก็เรียกรวนอ่ะเนาะไม่เรียกขั่ว พูดผิดเฉยๆ อันนี้เราก็จะเอาฝามาปิดไว้ หาฝาก่อนเด้อ ไม่ได้เตรียมไว้ ฝาใหญ่โพด ฝาน้ำมันนี่แหละปิดไปก่อน แล้วก็หมั่นคนมันเนาะ มันก็เริ่มจะมีกลิ่นตุ๊ๆเลยเด้ล่ะเนี่ย เอาออกมาไม่ได้ทำสักที เครื่องก็เหมือนเดิมกระเทียมกับพริก เพื่อให้มันมีรสชาติ เริ่มแห้งแล้ว เริ่มแห้งน้ำมันก็เริ่มออก จะรวนไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ ฟันเรายังแข็งแรง ให้มันแห้งๆสักหน่อย คราวนี้เราก็จะเอากระเทียมใส่ เอากระเทียมเอาพริกที่เราซอยไว้ ใส่ลงไป เราจะคั่วลงไปพร้อมกับไก่ให้มันหอมๆ ให้มันมีกลิ่นหอมห่วยๆ มันออกมาจากไก่ เยอะแยะเลย ตอนแรกว่าจะนึ่งข้าวเหนียว เปลี่ยนใจไม่นึ่งละ เปิดคนอีกรอบ จะเอาให้กระเทียมเหลืองๆ นี่เราก็ยังไม่ปรุงอันนี้ เราให้ไก่เหลืองๆดีๆก่อน แล้วก็จะคนอีกรอบ คราวนี้เราก็จะเริ่มปรุงได้แล้ว ปรุงเครื่อง เราก็จะใช้แค่ นี้ ซอสเทริยากิ แล้วก็จะใช้ซอสหอย พอปรุงน้อยๆ แค่นี้พอไม่ปรุงเยอะ หอม หอมกระเทียม น้ำตาลไม่ใส่ เพราะว่าซอสเทริยากิเขา มีรสหวานอยู่แล้ว รสหวานอร่อย เดี๋ยวก็จะชิม แซ่บ ถ้าเอาผัดกะเพรามาใส่ก็จะเป็นผัดกะเพราเลยเนาะ กลิ่นพริก หอมอร่อย ก็มีต้นหอมเหี่ยวๆอยู่ เสียดาย ไม่อยากทิ้ง เอามาใส่สักหน่อย ใส่ให้หมดนี่แหละ หิวข้าวแล้ว หิวข้าว หิวข้าว พอ เดี๋ยวก็จะคนอีกหน่อยหนึ่ง เรียกอะไรดีเนี่ย รวนไก่ หรือว่าอะไร อร่อย น่าจะมีผักสักหน่อย เดี๋ยวเอาผักมาใส่สักหน่อย ถั่ว เอาถั่วมาใส่ นี่เลยถั่ว จะได้มีวิตามินกับผักสักหน่อย โอ้ น่ากิน เขียว ต้องเติมน้ำสักหน่อย เพื่อให้ ผักสุก เติมน้ำสักนิดนึง มันแห้งไป พอแต่เราไม่ปรุงแล้ว เติมแค่น้ำ แต่งั้นเดี๋ยวถั่วไม่สุกอุ้ยน่ากิน ไม่เอาไหมเอาไหม เป็นเมนูใหม่เลย เดี๋ยวรอให้ถั่วสุกสักหน่อย ปิดไว้ก่อน เปิดคนอีกรอบ ถั่วมันก็ สุกง่ายอยู่ เดี๋ยวเราไปตักข้าว ชอบกินถั่วแบบกรอบๆเดี๋ยวไปตักข้าวมากิน เดี๋ยวพอละปิดไฟ น่ากินไหมคะ เดี๋ยวไปตักข้าว จานข้าวเรียบร้อย เดี๋ยวก็ตักกลับใส่ นี่ อุ้ยเสียดายไม่มีไข่ดาว เพราะว่า เมื่อวานนี้ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตก็ลืมซื้อ แค่นี้ก็เอาละเนาะ อร่อยแล้วเท่านี้ เดี๋ยวไปชิม อร่อยแน่นอนเดี๋ยวตักผัก ใส่ผักเยอะๆสักหน่อย ตักผักตักถั่วใส่ ไม่รู้พ่อใหญ่เขาจะกินด้วยหรือเปล่าวันนี้ ไม่กินเราก็ต้องเหมาคนเดียว มากินข้าวกันค่ะ เอาเลอะชาม อร่อยนะคะ อร่อยอร่อยแซ่บๆมากินข้าวกันค่ะเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมค่ะ